ร่วมทำบุญใส่บาตรค่ะ บุญกฐิน ที่วัดบ้านปวกค่ะทุกคน พระคุณเจ้าเดินบิณฑบาตรอบศาลาค่ะ ใส่บาตรเนื่องในวันบุญกฐิน ที่วัดป่าบ้านปวกค่ะ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ
หนูไปทำยังไงมันถึงทำหนู ทำไมหนูหนูบอกว่าน้องถีบหนู น้องถีบ แม่ก็ไปด่า
ส้นส้นกันตอนนี้
ตัวเองว่าน้องถีบหนู แม่ได้ยินว่าหนูว่าน้อง คือถีบเป็นตัวมาเป็น
ส้น
ก็ว่าอยู่น้อง
ส้นกัน
อะไร
ย่างไปแล้วมันส้นกัน
น้องแม่ไปว่า น้องทำอันนั้นเขาไม่พูดว่าน้องทำ
มันส้น
ไม่ได้ตั้งใจ
ปีนี้คนบ่เยอะคือปีที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่ามันท่วมกันหลายบ้านค่ะพี่น้อง บุญกฐินนี่จะท่วมกันหลายบ้านพร้อมๆกัน เมื่อนี้ ตั้งหาบ้านค่ะท่วมกัน เฮ็ดพร้อมกัน ทำบุญพร้อมกันตั้งห้าบ้าน คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ปีกายนี้คนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ พระสงฆ์ออกเดินบิณฑบาตรอบศาลาค่ะทุกคน ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เกิดมาตั้งแต่สมัยใดบู๊ค่ะพี่น้อง หลวงตาสอนค่ะ ที่นั่งรถเข็น เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านปวกค่ะ เจ้าอาวาสวัดบ้านปวก วัดป่าบ้านปวกค่ะ หลวงตาสอนที่นั่งรถเข็นค่ะ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
แม่นวลมาทำบุญกฐินเด้อมื้อนี้ ใส่บาตรอย่างดีพู้นเด้อ
เมตตาไปด้วยค่ะพี่น้อง
พี่น้องก็หลายคือหยังนี่
หลวงปู่ก็เมตตา ลูกหลานไปด้วยค่ะ
พี่น้องหลาย ไผก็อยากได้บุญผู้ใดก็อยากมาเฮ็ดบุญร่วมกัน
ญาติโยม
ทำบุญร่วมกันค่ะวันนี้ วัดป่าบ้านปวก ตำบลคำสาดอำเภอสว่างแดนดินเด้อจ้าเด้อ
คนนิยมชมชอบค่ะพี่น้อง หลวงปู่ก็เมตตาเด็กๆด้วย ทิ้งขนมให้ลูกหลานด้วยค่ะ
โอ้ยเด็กๆโอ้ยเด็กๆ
อนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาทำบุญเด้อค่ะ ที่วัดป่าบ้านปวกค่ะ ทุกคน ญาติโยมเยอะเลยค่ะ ตามประเพณีบ้านเฮาคือบุญกฐินค่ะ วันนี้เป็นบุญกฐินที่วัดป่าบ้านปวกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ